สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมารับชม แผ่นทองครับท้าวเวสสุวรรณนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ นี่ครับแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ผมนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็สวยเลยนะครับผม บูชามาร้อยห้าสิบนะครับนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมครับเห็นกระแสมาแรงก็เลยนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผมครับความสวยเป็นไงบ้างครับ สวยเลยนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่ก็นำให้ท่านผู้ชมได้รับชม นี่เป็นธนบัตรแบงค์ห้าร้อยนะครับผม สมัยแต่ก่อนนะครับผมนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมความสวยสดงดงามของแบงค์ห้าร้อยนะครับผม สวยเลยนะครับผมนี่ครับนำมาเทียบกับท้าวเวสสุวรรณมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ครับ นี่ครับแบงค์ห้าร้อยสมัยแต่ก่อน นี่แบงค์ร้อยนะครับผม แบงค์ร้อยสมัยแต่ก่อนครับผม ความสวยสดงดงามครับผมนี่ครับแบงค์ร้อยสมัยแต่ก่อน นี่คือแบงค์ร้อยนี่นี่แบงค์ร้อยสมัยแต่ก่อนครับผม นี่ครับนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับแบงค์ร้อยสมัยแต่ก่อน นี่นี่นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่ก็แบงค์ห้าร้อยสมัยแต่ก่อนนะครับผม นี่ครับแบงค์เงินแบงค์ห้าร้อยสมัยแต่ก่อนครับผม นี่ครับความสวยเป็นยังไงบ้างครับสวยเลยนะครับผมแผ่นแท้นะครับผม ของแท้ล้วนๆครับผม นี่ครับแบงค์สิบครับเนี่ยแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบสมัยแต่ก่อนนะครับผมนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงาม นี่ก็แบงค์ร้อยครับผม แบงค์ร้อย นี่ครับแบงค์ร้อยสมัยแต่ก่อนนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนะครับผมชามาร้อยห้าสิบนะครับเทพเจ้าแห่งเงินทองนะครับ นี่ครับ ความสวยสดงดงามครับผม นี่ครับ ก็สวยอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผม เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม เป็นทองนะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ